แอนแอน เรามา นี่ว่าแล้ว สงสัยว่าอะไรมานอนที่นี่ อ๋อเธอมานอนหน้าห้องฉันเหรอ เธอมานอนทำไมอ่ะ หืม เธอมารอฉันเหรอ รอของกิน ไอ้ เอ๊ะเธอแต่เธอไม่เคยให้ฉันจับเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนเธอมีเห็บไหม เธอกินยาแล้ว เห็บหายยังยังไงลูก โอ้โห เห็นไหม อ่าตามสบายเลย เธอมานอนอย่างนี้ทุกวันเปล่าหืม มานอนอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่า โอ้ ฉันนอนก่อนนะ เริ่มเพี้ยนแล้ว เจอโควิดเยอะคุยกับหมารู้เรื่องแล้ว <laughs> นอนแล้วนะดราก้อนนะ มนุษย์นอนแล้วนะ หมาก็นอนด้วย Good night นะ Good night นะ